สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวเบิร์ดสุขุสุคนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บ่าวหลั่งกะทำงานคือเก่าทุกคนกับบ่าวต้นสวัสดีบ่าวต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้คือมามาน้ำข่อยอีกแล้วมื้อนี้หั่นบ่ ไปไสนี่หั่นจึงได้มา
ก็ ก็มาซอยเจ้านี่แหล้วเจ้าเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ
อืม
บ่ยี่เราหยุดนี่
เออเออมื้อนี้ก็ตั้งใจมาซอยบ่าวหลั่งบ่
ตั้งใจมาซอยบ่าวหลั่ง
โอ้ตั้งใจมาซอย
ตั้งใจมาซอยเลย
โอ้ไปพ้อเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นพาลูกกับเมียเพิ่นไปย่างเล่นในสวนบ่
แม่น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 พาลูกตากอากาศพาลูกแบบว่า
อ่ะ
ออกมาสัมผัสบรรยากาศข้างนอก
อยู่ในห้องไลฟ์กับแบบนั้น
อยู่ในห้องไร้ให้
เออ
ให้
เออ
ห้องให้ออกมานอกนี่เงียบบ่ห้องบ่ให้รับอย่างเดียวออกมานอก
เงียบเลยบ่ อุ้มก็สบายเลยบ่ได้แอบ
สบายอยู่ห้องอยู่อยู่ห้องเรา ให้ นอนอยู่ก็ให้แบบอยากอยากออกไปเบิ่งเด็กน้อยกำลังอยากอยากฮู้อยากเห็นอยากเห็นแนมหันแนมนี่
อืม เออความได้แล้วบ่ความได้แล้วบ่
อยู่ห้อง คอมสองสามเทื่อแล้ว
ความมานะ
อืม
โอ้ความได้เลยถือว่า เก่งแล้วอ่ะ
มีแต่จะลุกไปอ่ะมีแต่จะลุกไปหันไปนี่
สมมติว่าฟ้องอยู่นี่บ่ได้ให้
ให้
ต้องมาอยากให้หมูอุ้มนี่
อุ้มแล้วก็แนมหันแนมนี่แนมหาหันหานี่
<laughs> เออ
อันนี้
แบบว่ากำลังแบบว่าอยากฮู้อยากเห็นเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ โอ้โหกำลังเป็นตาหักเนาะตอนนี้ลูกเจ้าน่ะจักเดือนละบ่ต้น
อ่า สองเดือนกับยี่สิบสองวัน
สองเดือนกับยี่สิบสองวันเอาสี่สามเดือนแล้วต้น
แม่น สามเดือนแล้ววันที่สิบกับสามเดือนแล้ว
โอ้โหทุกคน ที่สามเดือนแล้วพี่น้องก็คือ ลูกบ่ต้นนั่น จักเดือนให้ให้แฟนไปเห็นงานเนี่ยจักเดือน
สี่
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
จึงให้แฟนไปเห็นงาน
แม่น
แล้วก็จึงได้แบบว่าป้อนข้าวลูกตอนนี้คือ
โอ้ให้ให้ให้กินข้าวกับประมาณหกเดือน
หกเดือนบ่
หกเดือน
ตอนนี้คือแบบว่าเร่งนมอย่างเดียว
กินนมอย่างเดียว
โอ้โหทุกคนเบิ่งเห็นบ่ลูกบ่ต้นที่ว่าบ่ลางบ่ลางลงไปนะในคลิปเดียวนะพี่น้องก็คือปะ โตใหญ่อือก็สมมุติว่าแม่จอยๆเนี่ยซะนี่อุ้มลูกนี่บ่โดนนี่เมื่อยแล้วเนี่ย
บ่บ่บ่ต้นยังปวดหลัง
เออ บ่ โอ
อุดมสมบูรณ์
้ อู้
อุดมสมบูรณ์
อหลีนะเบิ่งพ่อแม่ก็บ่ได้อ้วนคือแซลมอนก็เราบ่ได้อ้วนนะเราเป็นคนสูงๆเจ้าน่ะก็บ่ได้อ้วนปานใดแต่ว่าลูกมานี่ได้แนวไว้นี่เหรอ
นมแม่ดี
อ
อาจจะนมแม่ดี
ื ม
อาหารการอยู่การกินมันก็อยู่ที่อาหารแม่พอแหละ
โอ้ก็สมมุติว่า
อาหารแม่มันก็ส่งตรงมาฮอดลูก
อ๋อที่ว่าเฮาท้องอยู่แล้วเฮาไปกินนั่นนั่นนี่แบบนี้บ่อ๋อเฮากินแต่ของดีๆหรือว่ากินนั่นนั่นแนวนี้
แม่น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  กินบำรุงนมเน้มอะไรเฮากินแม่นแม่น
บำรุงแน่จังซี่เนาะ โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ คือบ่ต้นเนาะมาหาบ่าวหลั่งพี่น้องเอ้ยนี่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  นี่แหละพี่น้องบ่าวหลั่งกะลงน้ำแข็ง ร้านแล้วแล้วทุกคนเลยลงน้ำแข็งร้านสองร้านนี้แล้วก็คือแบบว่า เอากำลังสิไปส่งกาแฟลุงช้างที่ว่าบ่าวหลั่งเคยถ่ายให้เบิ่งแหละพี่น้องเพิ่นให้ขนมกินตลอด ให้ขนมแน่ให้หมากม่วงให้หมากเกี้ยงหมากนาวจังซี่นะแบบ หมากหยังหมากส้มหมากฮ้องฮะเพิ่นให้ตลอดได้แนวกินน่ะ
อืม
ลุงสร้างนะบางมื้ออันตอนหนึ่งให้คักเลยช่วงปีใหม่น่ะเพิ่นเอาให้เงินคนละร้อยป๊าโตเฮาบ่ได้แม่นลูกน้องเพิ่น
ปีใหม่เพิ่นเอาให้นะ
เออเพิ่นเอาให้เฮาบ่ได้แม่นลูกน้องเพิ่นเฮาแค่แค่คนมาส่งน้ำแข็งแล้วก็คนรู้จักซื่อๆมาส่งน้ำแข็งเป็นลูกค้าซื่อๆบัดนี้เออเราเอาให้อะไอ้หนุ่ม
เอาเงินให้คนละร้อย อืม
ตังว่าปีใหม่ลุงเอาให้ว่าป๊าโตน้ำใจของคนไทยเนาะบ่ต้นเนาะก็คือ
อืม อืม ดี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 
ครั้งแรกเลยแหละนี่ที่ว่าเห็นแบบนี้ฮะกับโอ้สุดยอดเลยน้ำใจของพี่น้องคนไทยเพิ่นนี่คนบ่าวหลั่งกำลังเดินทางไปส่งน้ำแข็งกำลังสิไปส่งร้านกาแฟลุงสร้างเด้อพี่น้องเด้อไปกับบ่าวต้น channal พ่อน้องเมษาพี่น้องเอ้ยบ่าวหลั่งก็ง้อกาแฟแล้วแล้ว
งอได้แล้ว
เออ อันง้อแฟนเรียบร้อยแล้วแฟนนั่นเซางอนแล้ว
อืม อืมอืมอืมพอได้เงินหกพันได้เงินหกพันแล้วเซางอนเลยมีแฟนก็ได้อืม
เออ ครับ ปัญหาหนึ่งก็คือแบบว่าเราเอาใจเขาแน่แหละ
เขาให้เรื่องหยังเบาหลังอ่ะเขาให้เรื่องหยัง
ฮะ
เขาให้เรื่องหยัง
โอ้ถามประเด็นอีกแล้ว
เออเขาให้เรื่องหยังแบบว่าแฟนแฟนงอนหรือเรื่องหยัง
โอ้ย งอนเรื่องอันนี้ เรื่องบ่ลังบ่ได้ตากผ้าให้
โอ้เรื่องเรื่องมาลังบริจาคผ้าให้
เออ แม่นเขาซักให้เรียบร้อยแล้วดอกแค่แค่เขาใส่แบบว่าให้ตากผ้าซื่อๆนั่นบ่ตากให้เขา
โอ้ลืม
นอนซื่อๆ
ลืมมึงไงซะ
บ่ อันลืมเออแม่นลืมคือว่าตากแล้วแต่จริงว่าไปเบิ่งเขามาแต่เฮ็ดงานเขาเห็นว้าวเขาก็เครียดในตัวเนาะ
เออเออเออ
เขาบ่เว้านำสองมื้อพุ่น
เออเออเออ
เขาหาก็ดีมื้อใดเมื่อวานมื้อซืนนี่วันที่หนึ่งนั่นแหละ
เออเออ
<laughs> มื้อเงินเดือนออกกันแหละ
เออเออเงินเดือนออกดีซะ
แม่นก็เลยดีนำบาลังแล้วก็เว้านำกันใช้ม่วนหัวคือเก่าบัดนี้จนนั้นก็เครียดอีกเลยนี่
อืมอืม
เออบาลังเฮ็ดผิดเอาน้อยเครียดอีกแล้วนี่มันบ่ได้คือตอนแรกๆได้บ่ลังเมื่อคืนนี่ก็เว้าอยู่
อืม อืม
อืม
ตอนแรกก็บ่เครียด
โอ้ยตอนแรกๆนี่เอาใจเฮาหมดทุกอย่างเลยมาเกี้ยงมาอันทุเรียนนี่ก็ซื้อมากินอือซื้อมาเทื่อ
ซื้อมากิน ตอนนี้แสดงแสดงว่า
เอาบางมื้อสองมื้อซื้อมา
อันแฟนกำลังนี่เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้นะ
เปลี่ยนไปแล้ว เดี๋ยวนี้หั่นเออ
เออบ่แม่นบ่
จากที่ว่าว่าอัน
ก็บ่แม่นเขาเปลี่ยนไปดอกในเมื่อเขาแบบว่าเขามอบชีวิตให้เขาเขาก็ต้องแบบว่าบงการชีวิตเขาแล้วหน่อยนึงเว้า
ฮะ บ่
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
อ้าวบ่ลังคือว่าตอนแรกๆมันก็มันเกิดโดนไปโดนไปก็สิเป็นคือตอนแรกๆบ่แม่นเด้นี่
บ่ได้มันก็บ่ได้ได้
โอ
บ่ได้แล้้วอืม
บ่
มันก็เปลี่ยนไปแนวนึงแต่ก็ทนเอากันหั่นล่ะ
อื
ทนเอากันอืม
ม สมมุติว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกก็ต้องแบบว่าปรับอ่าการปรับตัวเข้าหากันจังซี่บ่
เอาตัวเข้าหากัน ปรับความเข้าใจกันแม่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 น้
โอ
นี่ได
เออ
บ่แม่นว่าสิมันคือเก่าตลอดบ่ได้ได้บ่คือใด
โอ้ตะกี้นั่นบ่ลังสิเคยโทรหาบ่
อือฮึ
มีแต่เขาแหละโทรหาบ่ลังคุมื้อนี้บ่ลังโทรหาเขา
บ่ลังโทรหาเขาซุมื้อนี้นะเออ
เออโทรหาเขาทักหาเขา เขาน่ะบ่สนใจนำเฮาแล้วบัดนี้
อือฮึ อือๆๆๆเอ้า
เออน่าใช่ในบ่ต้นนี่บ่บ่ลังสิลงแบกน้ำแข็งนี่ชีวิตการทำงานพี่น้องเอ้ยใช้เงินลาวนี่แหละ
มา เฒ่าแก่ทุกคนเฒ่าแก่เฒ่าแก่เนาะ แต่ลูกบาลังลูกเดียวฮะ
ลูกเดียวเพิ่นเอามื้อแลงยามมื้อเช้าก็สามสี่ลูกพุ่นแหละเนี่ยบ่ลัง
อืม
ไปนะ
อืม
มันใจดีได้
อืมอืม
คนใจดีได้บางเทื่อมันก็ซื้อทุเรียนให้กินพุ่นได้บ่ต้น
โอเคนะโอ้
ซื้อทุเรียนให้กิน
โอเคซื้อทุเรียนให้กินอีก
อืม
โอ้ถือว่าสุดยอดนะเนาะ
ซื้อซื้อแล้วก็เพิ่นก็ให้ไปแบ่งกันซื้อแล้วก็ได้
อ่า
เพิ่นกินอันเดียวนั่นดอกเหมือนที่เหลือลูกน้องฟาด <laughs> เสร็จ
เป็นยังคือคือบ่ส่วนบ่ต้นแหน่ว่าไปกินทุเรียนกะ
ไผสิไปสวนมันของแซ่บบ้าบ่เฮ้ย
ของแซ่บบ่ส่วนกัน
มันราคาแพงเฮ้ยกินผู้เดียวก็ยันบ่อิ่มอยู่โหบ่สวนแล้ว อันนี้ก็น้ำแข็งนี่บ่ลังเติมไว้พี่น้องเติมเติมแบบว่าเพื่อความเรียบร้อยนะไปพุ่นก็สิได้แบกลงแบกลงเลยนะทุกคนนะ
อืม
พี่น้องชีวิตแรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยกับสไตล์นี่ทุกคนเอ้ยเบิ่ง มื้อแลงนี่ว่าลังก็สิเฮ็ดคอนเทนต์ไปรับแฟนคือเก่า
รับแฟนนี่นะ
อืม ไปรับแฟนยามเลิกงานกับจักรยานคู่ใจพี่น้องเอ้ยไปรับแฟนยามเลิกงานทุกคนเลย
อืม
สิปั่นจักรยานไปนั่นแหละปั่นจักรยานที่ว่าเก่าๆของบาลังนั่นแหละที่ว่าเฒ่าแก่เอาให้อะไรทุกคน ปั่นไปวีดวีดผู้เดียวบัดค้ามากกะเฮาก็ ทายเฮาก็ให้ ผู้สาวอยู่จักรยาน
เออ
เฮาก็เฮ็ดแนวนี้
อืม
แบบ
แต่ว่าเราเป็นคนไทย
แม่นแม่นแม่นเป็นคนไทย
เมื่อคืนไปรับเขาบ่คืนกัน
เมื่อคืนนี่บ่ได้บ่บ่ได้ไปหับมื้อแลงนี่ว่าสิไปหับ โทรบอกเขาว่าเลิกงานแล้วโทรบอกข่อยเด้อข่อยสิปั่นจักรยานไปว่ะ
อืม
มือไปหับแน่มือบ่ไปหับแน่เลยมือบางมือก็ไปหับ มือไหนฝนตกก็ให้เขานั่งวินมา
อืมอืม
เอาอยู่ในหมู่บ้านพี่น้องเอาอยู่ในบ้านหมู่บ้านครับ ข่อยเว้ากับแฟนเมื่อคืนวันนี่ก็โอ้คากได้เขาเว่าว่าเมื่อบ้านข่อยดำไห้ดำนาได้ครอบครัวข่อยทุกข์ยากปากหมองบ่มีเงินมีทองได้ข่อยบอก คือแบบว่าบ่ลังนี่บ่สัญญากับแฟนแหละนะเว้ากับแฟนแหละนะพี่น้อง ก็คือแบบว่าเรื่องเงินค่าดงค่าดองไปขอเขาจังซี่นะ
อืม
คือแบบว่าบ่ลังกับแฟนสิหาเอง
อืม
สิซอยกันหา
เออเออ
คันไปขอไปหยังก็ซอยกันหาจังซี่แบบว่าบ่ลังบ่อยากให้ยุ่งนำบ่อยากให้เกี่ยวกับพ่อแม่เลยนะแบบว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้ว
อืม
จังซี่แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ ใหญ่แล้วเพื่อแห้งเฮายังหลายเฮาต้องหาและเฮาต้องมีความรับผิดชอบเพราะว่าเฮาเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบนี้นะทุกคนนะ คือบ่ลังตั้งใจ กับแฟนนั่นแหละเก็บซอยกันเก็บหาเก็บซิปไปจังซี่นะไปขอก็คนละปีกว่าปีหน้าปีหน้าก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปขอหรือบ่
อืมอืม
ประมาณประมาณอีกสองปีพุ่นแหละบ่เทื่อก็ได้หรือว่าโดนผลบ่โดนผลบ่
โดนผลแล้วโดนผลแล้วเนาะ
ต้องปีหน้าเนาะ
ปีหน้าไปขอโดนแล้ว
โอ้ ไปแบบว่าเฮายังบ่ได้แบบว่าเฮาแต่งเฮากัดขอไว้น้ำพ่อน้ำแม่เขาสิ
แม่นแม่น
ให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายฮับฮู้
แม่นแม่นแม่น
อืมก็คือตอนนี้ พ่อแม่เฮาก็หาฮู้หมดแล้วพี่น้องพ่อแม่บ่ลังก็ฮู้พ่อแม่สตอยก็ฮู้นะทุกคนนะก็คือพ่อแม่บ่ลังนี่คือเพิ่นพร้อมอยู่แล้ว
อืม
อยากให้บ่ลังเป็นผู้ใหญ่ เอออยากให้บ่ลังมีความรับผิดชอบจังซี่นะ
อืม
อยากให้มีแฟนเป็นเนื้อเป็นโตจังซี่นะทุกคนนะ
ลงได้บ่ต้องตัด
เออ ฮอดกับร้านนั้นนี่ทุกคนเนี่ย กาแฟลุงสร้างพี่น้องนี่นี่นี่แหละนี่นี่อันนั้นก็บ่าวอิ๋วขี่มอไซค์มื้อนี้อันนั้นกับกาแฟลุงสร้างถ่าเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาจักกระสอบสวัสดีครับบ่าวอิ๋วสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยบ่าวอิ๋วแรงงานลา channal ได้นี่ทุกคนแฟนของสาวมุ้ยเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าบ่าวลังเคยสัมภาษณ์แล้วแหละพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคิดฮอดบ่าวอิ๋วอยู่ได้นี่ได้อืมบ่เห็นบ่าวอิ๋วลงคลิปบ่าวอิ๋วตัวตลอดว่ะเออถ้าซื้อ iPhone เพิ่นว่าจังเฮ็ดคลิปว่าซั่นเขาว่านะ
หาเงินก่อน
อืมหาเงินซะก่อนเนาะเออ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 เด้ลุงพี่น้องเอ้ยลุงคนไทยทุกคน
ไปพูดบ่นี่
ภาษา
ไปหมองยาย
ขาหมู
ยายชามูลด่าเป็น
อ๋อตัวพุ่นพุ่นพุ่นทุกคน
ให้เป็นได้นาย
ฝนสิตกพี่น้องฝนสิตกเมื่อวานนี่ก็แข่งฝน
ครับผม
แข่งฝนอยู่มันมือกับเบายี่เมื่อวานนี่ก็ลงผู้ที่ไปฮอดนั่นใกล้สิเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยก็แข่งฝนครับลุง
แข่งกับคนเนาะ
สี่กระสอบนะครับ ครับผมอ่าสวัสดีครับลุงสวัสดีครับปึ๊บนี่พี่น้องบาลังก็เติมเต็มๆให้เพิ่นเลยปึ๊บนี่เติมเต็มๆเลยได้นี่ทุกคนปึ๊บสี่กระสอบพี่น้องอยู่บ้านเครื่องนึงอยู่บ้านเครื่องนึงเครื่องนึงครึ่งนี่พี่น้องสี่กระสอบทุกคนบาลังก็ตักเติมให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเคยเอาขนมให้กินหลายเถื่อแหละพี่น้องเลยเพิ่นเอาขนมให้กินตลอดนะพอต้นก็นั่งลินอยู่ลุ่มนะนั่งลินโทรศัพท์กับไปน้ำบาลังนั่นแหละพี่น้องก็มาลินน้ำบาลังพาลูกไปย่างอยู่สวนแบบว่าเบิ่งบรรยากาศอยู่ในสวนพาลูกไปย่างลินแล้วก็เพิ่นก็มันพอเห็นบาลังบาลังสิไปส่งน้ำแข็งส่งมันบ่ายสามครึ่งนะไปพ่อกันนะหันเพิ่นก็ขึ้นรถมานะคนบาลังก็ลงน้ำแข็งเรียบร้อยกำลังเดินทางไปตลาดยาโมพี่น้องตอนนี้สิเข้าบ้านแล้วพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวลังในเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลังกับบ่าวต้นเนี่ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ทำงานทำไร
บ่าวลังกะสีไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับผม